แล้วมันหายไปหนึ่งถึงสิบเอ็ด แล้วมันสงสัยผู้หญิงปะล่ะเพราะมันหายไประหว่างผู้หญิงมา
ทนาย พี่เกียง นิดหน่อยหันนิดหน่อย
ครับ มันเรื่องเดียวกัน คือเรื่องเรื่องใหญ่พี่มันขู่ฆ่าผมจะปล่อยมันอยู่แล้วนะ มันก็ไปวางวางผมไม่แน่ใจผู้หญิงมันมันวางงานกันหรือเปล่าไปเจอในแถวหน้า แล้วมันก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งสองสามเมื่อ
เดือนมกรา
อ่าฮะ
เออ
ครับ
ได้ไป
ผมก็
ไปร้องทางกองปราบ
ผมก็ไปไปร้องร้องกองปราบ
อืม
ว่าผมถูกถูกโทรป่วนโทรคุกคาม แล้วก็โทรขู่ฆ่า พอหลังนั้นวันละยี่สิบสายสามสิบสายโทรสี่สิบสายโทรทุกวันหลังจากวันนั้นโทรโทรโทร จนมีอยู่วันหนึ่ง กลางคืน แต่วันนั้นมีโทรมาประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มไปเบอร์แปลกๆปกติผมจะไม่รับเบอร์แปลกๆเพราะเบอร์แปลกๆมันจะรู้สถานที่ว่าถ้ามันมีมืออาชีพมันจะรู้ว่าเราอยู่ไหนแต่ถ้าไม่รู้ไม่โทรมาไม่รับสายมันจะรู้ area ห้ากิโล ผมนั่นมันไปรับสายรับสายมันก็รู้จุดว่าผมอยู่จุดไหน ใช่ไหมพอพอรู้อยู่จุดไหนเสร็จปัญหาปัญหาก็ผมก็ชะล่าใจพอสี่ทุ่มกว่า มันมีผู้หญิงอยู่คนเข้ามา ผมก็ชะล่าใจผมก็ออกกำลังกายแต่ผมไม่โทษน้องเขาผมออกกำลังกายผมไม่แน่ใจผมก็ออกกำลังกายธรรมดาไว้นะมันก็เขาก็มาคุยกับผมผมก็ไม่พยายามไม่คุยด้วย มันแปลกๆเขาแต่งชุดว่ายน้ำเลยนะ
อืม
สวยมากแต่ผมผมก็เฉยๆผมก็วันแรกก็คุยกันอาจจะสายไปดีพอวันที่สองผมไปเขาก็มาอีกเขาไปปางมาวันแรกมันแปลกแล้ววันที่สองมาอีกมาเสร็จก็มานั่งโต๊ะผมคุยขอเบอร์รู้ผมก็บอกชื่อบอกอะไรเขาเบอร์โปรไฟล์ผมไปไปสุดท้ายเขาก็ มาคุย แล้ววันที่สามมานั่งโต๊ะผมอีก ก็มาคุยตีสนิทกัน พอวันที่สี่ผมตกใจผมไม่รู้ว่าโดยความบังเอิญ หรือหรือนั่นเป็นการผิดปกติ ผมก็ตอนแรกไม่คิดอะไรมากผมเอ้ยแต่พวกนั้นไม่มีโทรหาผมเลยนะไม่มีปวดเลยหลังจากเจอไอ้น้องคนเนี้ย มันแปลกสถานการณ์มันแปลกพอวันที่สี่ ผมตกใจซาวน่าผมไม่เอ่ยชื่อซาวน่าไหนที่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ย่านไหน
พอพอเสร็จปุ๊บ ผมเข้าไปซาวน่ามันที่แปลกใจคือไม่มีคนวันนั้นดึกแล้วประมาณห้าทุ่มไม่มีคน น้องเขาก็ ขอโทษนะพูดอย่างหยาบๆเปิด เปิดให้ดูเปิดเปิดอกให้ดู ผมก็ตกใจผมก็ช็อกเพราะผมเป็นผมผมเป็นหนุ่มโสดนะผมผมก็เคยผ่านมาก็จริงแต่ผมตกใจในที่สถานนี้ผมนึกไม่ถึงว่าผมจะเจอเปิดให้ดูพอเปิดเจอเสร็จปุ๊บ เปิดบนเปิดล่างให้ผมดู ผมก็ตกใจช็อกช็อกอยู่พัก เมื่อพี่ลองมือจับดูเด็ก ผมก็อะไรวะผมว่าเฮ้ยลูกผู้ชายผมว่าอย่าท้าผมก็เฉยๆผมก็เข้าไปไม่มีอะไรผมก็จับจับจับเฉยๆเขาเขาให้สวยอ่ะสวยมากผมเสร็จปุ๊บ พอวันที่ห้า ผมมาเขาก็มา แต่ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นสองวันแรกก็ส่งภาพโป๊ให้ผมละ ภาพเขาเอง
เปื่อย
ภาพเปลือยเขาเองผมก็ช็อกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
เพิ่งจะรู้จัก
ผมเออผมผมก็ผมคิดว่าเฮ้ยผมคง คงหน้าตาดีมั้งแต่เปล่าหรอกพอกลับไปดูส่องกระจกที่บ้านไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผมผมก็ตกใจแล้วนี่เป็นอุทาหรณ์นะผมก็คิดหนักเมื่อคืนตอนแรกจะแจ้งความให้ข่มขู่แต่วันนี้ผมไหนๆเปิดเผยเรื่องราวแต่ผมไม่ไม่เอาเอารูปน้องเข้ามาไม่มานะใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ผมผมผมกลัวว่าไอ้สองสองประเด็นประเด็นหนึ่งคือน้องคนนี้อยู่ขบวนการแก๊งเดียวกับไอ้นครสวรรค์ หรือหรืออาจจะ ขึ้นทำเข้ามาเองแต่บางบางมันบังเอิญระหว่างที่น้องเจอผมมาสิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวัน ไม่มีกลุ่มนี้โทรมาหาผมแล้วนับตอนนี้อีกเจ็ดวัน น้องคนนี้ก็ไม่ไม่หายไปแล้วก็ ไอ้นี่เราดมโทรทุกวันนี้เราโทรเราดมโทรกลับมาโทรเหมือนเดิมสิบยี่สิบสายป่วนผมทุกวันนี้ก็ป่วนผมอยู่เลยผมผมก็ตีสามเมื่อคืนก็ตีหนึ่งผมลืมโนเซเลนไว้ โทรมาตีหนึ่งเที่ยงคืนแล้วก็ตีสามตีห้า แล้วโทรกลับไปตอนเช้าก็ ไม่รับสายแล้วรับสายก็ไม่พูด คือแล้วบางทีถ้ารับสายก็ไม่พูด แล้วบางทีพูดภาษาต่างด้าวมันป่วนป่วนก่อนหน้านั้นก็ขู่ฆ่าแต่คือปัญหาตอนนี้ว่าไอ้น้องคนนี้มันเข้ามาพอดีเข้ามาดีผมก็ผมก็แปลกผมก็อยากจะเตือนเตือนไว้แล้วน้องคนนี้คือระหว่างที่วันที่ห้าเข้ามาถึงปุ๊บมันก็เปิดให้ดูอีกแล้วให้จับจับทุกอย่างเสร็จปุ๊บมันก็ พี่หนูไม่มีรถเลยมันมีการวางวางงานผมก็ให้ไปผมไปส่งส่งเสร็จปุ๊บมันก็ลวนลามผมปกติผมก็ลูกผู้ชายหนุ่มโสดเสร็จจบไปโรงแรมโรงแรมเสร็จปุ๊บ ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นอะ แอบถ่ายผม มือถือผมเฮ้ยมือยุกยิกยิกทำแหละ บอกถ่ายบอกเฮ้ยลบออกบอกหน้าพี่นะหนูถ่ายเก็บไว้ดูเฉยเฮ้ยไม่ได้แต่ตอนนั้นกำลังเขาได้เขาเข็มผมก็เออไหนๆเลยตามเลยไปก่อนพอเสร็จปุ๊บปุ๊บผมก็เฮ้ยลบมันก็ทำมืออยู่อีกไม่รู้ไงแล้วมันก็ลบแต่จริงๆแล้วลบจริงไม่จริงไม่รู้ คือหลังจากนั้นมาเขาก็เล้าหรือ ให้ผมเอาเพื่อน เอาเพื่อนแล้วก็ เอาลูกน้องแล้วเอาหลายๆคนมาเป็น swinging ผมแล้วขอถ่ายสดด้วย ผมก็ทบทวนอยู่ว่าผมปกติไม่นั่นอยู่แล้วผมผมทบทวนมันแปลกๆแล้วเราหรือเราหรือผมตลอดวันรุ่งขึ้นก็มาเจอเราหรือผมเลย แปลกๆพอผมแปลกๆมันเลย ปัญหาเลยเกิดพอปัญหาเกิดผมเลย โนเขาบอกเฮ้ยเราสายสัมพันธ์ สับกันเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า พอสุดท้ายสุดท้าย เขาก็มามามาผมก็กลับหนีกลับก่อนไม่นั่งโต๊ะเขาไม่เรียกเขามาตอนสุดท้ายแล้ว ผมก็ชิ่งสิบเอ็ดวันทำลายหนึ่งถึงสี่ สี่โดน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 ของหนักให้ดูห้าโดนของหนักให้ดูเสร็จจบแล้ววันที่หกพยายามจะให้ผมลิงกิ้งอะไรมามาผมไม่เอาแล้วไม่ถ่ายมันแพงมันผิดปกติวิสัยของคนทั่วไปไงแล้วมันเจาะจงที่ผมผมก็ผมก็ลืมไปผมลืมไปเฮ้ย เรื่องเรื่องหลอกไปทำคดีเรื่องคดีใหญ่คดีอะไรผมก็จะไม่โลภแต่ผมเสร็จเรื่องนี้ผมไม่นึกว่าสถานที่ปลอดภัยที่สุดจะเป็นสถานที่อันตรายที่สุดแต่ผมไม่รู้ว่าน้องเขายังไงแต่ผมไม่รู้แต่ว่าผมไม่แน่ใจผมจะแจ้งน้องเขาไม่แจ้งความน้องเขาผมจะแจ้งน้องเขาเป็นหลักเป็นหลักฐานเฉยๆแต่ในส่วนในส่วนของของที่แจ้งข่มขู่ผมจะจะให้ผู้กำกับ เอาเบอร์ผมไปแจ้งกองปราบแล้วกองปราบให้มาสำโรงเหนือแต่เดี๋ยวนี้แจ้งตอนแรกผมก็จะปล่อยมันตอนหลังมันก็มาป่วนผมตลอดจนจนไม่มีทำหากินแล้วยังมาผมแล้วตอนนี้คุณแม่ผมป่วยด้วย แล้วมาผมก็ต้องเปิดมือถือเพื่อเพื่อคอยระวังเพราะแม่ผมโคม่า แต่มันก็มาป่วนผมเลยรับโทรศัพท์ไม่ได้ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรไงมามันรับเมื่อไหร่มันจะรู้สถานที่ สุดท้ายไทม์ไลน์ไทม์ไลน์มาผมเลยประมวลเหตุการณ์ว่า หลังจากที่ครบประมาณสิบเอ็ดวันสิบกว่าวันเขาน้องเขาไม่นั่นเลย มันแปลกไม่มีโทรเลยแล้วหลังจากนั้นเจ็ดวัน ระดมโทรนู่นเนี่ยวันนี้ยังโทรมาเลยจนจนจนผมผมแปลกๆแล้วผมแต่ผมไม่โทษน้องเขาหรอกมันผมผมที่มันแจ้งความเป็นหลักฐานไว้เผื่อน้องเขาเอาคลิปไปเปิดเผยแล้วผมดูแล้ว ชื่อเสียงผมเสียหายแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นอยู่แก๊งกระบวนการนี้หรือเปล่าถ้าไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ก็ผมกลัวว่าคลิปนี้มันจะหลุดไปแล้ว ผมจะดังเพราะปกติผมดังอยู่แล้วแต่ผมจะเสียหายแต่ผมผมคิดว่าที่ผมออกมาเปิดเผย เพื่อ เป็นอุทาหรณ์เป็นเป็นสิ่งที่ควรระวังคนที่มีชื่อเสียงคนที่เรียนมาต้องระวังนะครับไปฟิตเนส ไปซาวน่าไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยนะครับบางทีคุณต้องระวังไม่ใช่ผู้หญิงเข้ามาสวยๆหุ่นดีๆนักเรียนนอกจะมาสุดท้ายแล้วคุณอาจจะถูกทำร้ายได้ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่ ผมก็ป้องกันตัวเองเพื่อเพื่อมาแจ้งเป็นหลักฐานไว้แต่ผมเก็บไทม์ไลน์ไปหมดแต่ผมแจ้งความจะต้องการเอาผิดไอ้พวกนี้กลุ่มนี้แต่ไม่แน่ใจน้องอยู่กลุ่มนี้หรือเปล่าแต่ผมมองว่าคลิปผมไปแน่ แล้วแล้วคลิปผมนี่ ผมไม่อยากจะพูด <laughs> พูดไม่ได้โอ้แล้วโอ้แล้ว มันเสียโป้ก็เสียโป้เหอะแล้วก็ <laughs> จริงๆแล้วแบบ ผมก็จัดเต็มเต็มจัดหนักนะผมผมก็ มันก็มันคิดได้ทีผมพลาด พลาดเพราะคลิปหลุดนี้ไปผมดังดังชั่วทวีปได้เลย <laughs> คือต้อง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 มาป้องป้องป้องปรามก่อนป้องกันก่อนเลยเลยแต่ไม่โทษน้องเขาจริงไม่จริงผมไม่รู้อะแต่ว่า ผมหยุด เพราะผมรู้แล้วผมทำในสิ่งที่ที่ที่ไม่ถูกไม่ควรผมดูแล้วเฮ้ยผมพลาดผมก็ไม่ไม่ไปกลับแต่ผมผมโสดผมถึงกล้าออกมาเปิดเผยเพราะผมไม่ไม่มีเมียไม่มีอะไรเพราะไม่นอกใจและผมผมไม่ไม่ไม่ผิดศีลพวกนี้อยู่แล้วแต่ด้วยด้วยความที่ ที่ผมมึนงงแล้วด้วยด้วยผมอาจจะสมาธิสติไม่ได้สมประกอบเท่าที่ควรเพราะว่า วันที่สี่ เปิดดูทุกอย่างหมดตกใจช็อก วันที่ห้าตัวตัว
ไวมาก เออ
ทั้งทั้งอบไอซาวน่าอบไอน้ำ
อืม
ทุกอย่างหมด
อืม
มันถูกถูกถูกเซตไว้แล้วจนจนผมมารู้ว่าผมพลาด แล้ววันนี้ผมเลยจะมาแจ้งเป็นหลักฐานไว้เพราะว่าถ้าไม่แจ้งหลักฐานผมกลัวว่าวันหน้าวันหลังผมจะโดนโจมตีเรื่องบางเรื่อง แล้วผมเลยตัดเรื่องที่จะไปเอาคนไปผมไม่เอาเลยนะเพราะว่าผมไม่ไม่ผมก็แปลกๆโดยที่จะเล่าหรือจะเอาเพื่อนผมทุกคนไป
เกรง
แล้วผมเลยเป็นอุทาหรณ์ส่วนนี้มา
เกเกรงว่าจะเป็นการสร้างหลักฐานไว้แบล็คเมล์เรา
ใช่ ใช่ครับผมกลัวว่าโดนเออเพราะเพราะโดนแน่นอนเชื่อแต่คลิปเนี้ยมันมีมือขยับขยับเนี่ยผมว่ามันไปแล้วล่ะ
ใน โอกาสต่อไป ครับ
แล้วผมโอ้โหเสียหายมาก <laughs> ครับเลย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 จะแจ้งเป็นอุทาหรณ์เมื่อคืนก็คิดหนักว่า จะเอาประเด็นนี้ด้วยไหมแต่ก็ต้องเอา เพราะเพื่อเพื่อให้หนุ่มโสดหลายๆคนที่ไปซาวน่าหรือไปออกกำลังกายจะได้ไม่ไม่ต้องเจอวิ่งสาธารณะไม่ต้องเจอผู้หญิงเหล่านี้เพราะว่ามันมีหลายกลุ่มที่ทำแบบนี้ผมไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรแต่ว่าผมผมมองว่ามันแปลกๆนะครับผมผมเลยมาเตือนอุทาหรณ์แล้วถามผมกล้าไหมผมกล้าผมผมผมกล้าที่เผชิญความจริงแล้วผมมีไทม์ไลน์หมด
เจตนาเขาเราไม่รู้ อืม อ่า
ผมทำทุกอย่างมีไทม์ไลน์หมดนะ
ดูแล้วเหมือนมีการจัดฉากวางงาน
วางงาน
วางงานเนี่ย
ผมวางงานไม่แน่ใจเขากลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ครับ
ผม วันนี้ก็ <laughs> ดูดูแล้วไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดกับตัวผม
ครับ
จริงๆนะผมผมผมก็ถามว่ารู้สึกเซ็งๆไหมเซ็งๆขนาด ผมหนีไปออกกำลังกายไปว่ายน้ำวันละสามสิบรอบนะแล้วซาวน่าออกกำลังกายหนักพอสมควรไม่น่าเชื่อจะจะมาเจอสิ่งนี้ตอนตอนแรกผมคิดว่าผมลิขิต <laughs> แต่เปล่าเลย <laughs> โดยโดยที่มาเจออย่างนี้ไปผมก็มึนนะเมื่อคืนตัดสินใจหนักเหมือนกันว่าจะมาเปิดเผยเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะ
เมาไหมเมาไหมมึนไหมตอนนั้น
ก็ไม่มึนไม่เมานะไม่มึนนะตอนซาวน่าไม่เมาไม่มึนแต่แต่แต่เวลาออกไปข้างนอกก็ดื่มนิดนึง
ปกติ ซาวน่าเฉยๆดื่มอ่า
ดื่มดื่มดื่มเบียร์นิดนึงก็เรียบร้อยก็เรียบร้อยเจอผู้ชายคนนึงเจอผู้หญิงสวยคนนึงมันก็ผมพลาดไงต่อไปนี้ผมจะไม่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้อีกแล้วที่ที่เราต้องยับยั้งชั่งใจ พลาดครั้งนี้เป็นครูเลย <laughs> นะครับเลยเลยเลยต้องต้องต้องกลับมาผมเลยกล้าที่จะมาเปิดเผยที่กล้าจะมาเปิดเผยเพราะว่าผมมองว่า มันน่าจะให้สังคมรับรู้
อืม
ถ้าผมมีเมียแล้วผมโอเคผมทำงี้ผมผิด แต่นี่นี่นี่ผมไม่มีแล้วผมก็โดนอย่างเงี้ยผู้ชายคนหนึ่งไปโดนผู้หญิงอย่างนี้แต่ผมผมก็ไม่โทษน้องเขา
อืม
แต่ผมว่ามันมันแปลกมันผิดปกติแล้วมัน ประมวลเหตุการณ์ประจวบเหมาะกับคนที่มาก่อกวนผม
ครับ
โทรวันละยี่สิบสามสิบสายอะ ผมรู้ว่ากลุ่มนี้กลุ่มไหนกลุ่มนครสวรรค์กลุ่มผู้ช่วยสสเป็นทนายความ
อืม
ผมจะไปร้องมารยาทเขาเขาไม่รู้กันกับคดีอื่นผมไปเจาะเรื่องนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะไปทำทำเอาคืนเขาแล้วเอาเรื่องจริงเอาให้หลุดจากตั๋วไม่ต้องว่าความนะครับแล้วเป็นผู้ช่วยสสก็หลุดแล้วก็เป็นไม่ต้องเป็นนักการเมืองเพราะเขาทำไม่ถูกเป็นขบวนการที่รู้กันในกลุ่มคดี ผมไปไปทำเรื่องนี้แล้วไปแตะของร้อน ที่ผมรู้เพราะว่ามันไปป่วนลูกความผมด้วย
ครับ
เลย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 แต่ผมเฉยๆนะพวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมไม่รู้ว่าค่ำนี้ผมนอนไหนผมไม่กลัวแต่ผมพลาดเรื่องนี้ไง
ครับ
ก็ก็ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนมากครับครับที่มาครับ
ครับ
วันนี้นะครับ ผม นึกไม่ถึงว่าจะเป็นผู้เสียหายซะเองนะครับเรื่องบางเรื่องผมก็จริงๆตั้งใจ จะปล่อยไว้แล้ว เคยไปแจ้งความที่กองปราบกองปราบเขาก็บอกว่ามาที่สำโรงเหนือ ผมก็ คิดไม่ถึงนะครับ จากกองปราบมาวันที่สิบเอ็ด สิบแปดมกราไล่มาเลยผมก็ปล่อยไปละ จนวันหนึ่งวันที่หนึ่งกุมภา หนึ่งกุมภาผมโทรป่วนโทรขู่ฆ่า ยี่สิบสามสิบเบอร์ ทุกวัน จนวันหนึ่งวันที่หนึ่งกุมภานะครับหนึ่งกุมภา ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ผมไม่โทษน้องเขา ครับผมไม่โทษน้องเขา น้องผู้หญิงคนหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ที่ผมมาแจ้งสองเรื่องเรื่องหนึ่งแจ้งเป็นหลักฐาน ส่วนที่สองผมจะแจ้งเรื่องการข่มขู่เอาเบอร์โทรศัพท์แต่ละเบอร์แต่ละเบอร์มาผมต้องการจัดการเซตกลุ่มนี้ นะครับหนึ่งกุมภาเนี่ย ประมาณสามทุ่มครึ่ง ผมก็เผลอ เผลอไปรับโทรศัพท์ปกติผมจะรู้ว่าถ้ารับโทรศัพท์เมื่อไหร่มันจะมีเบอร์เบอร์สามารถเช็คได้ว่าเราอยู่ที่จุดไหน ผมรู้อยู่เรื่องนี้แต่ถ้าเราไม่รับสายมันจะแค่รู้ area แค่ประมาณห้ากิโล วันนั้นผมสามทุ่มครึ่งเห็นว่าดึกแล้วผมก็จะไม่รับอยู่แล้วผมก็รับโดนโทรป่วนโทรป่วนมากสามทุ่มครึ่งจนเกือบสี่ทุ่มมันก็โทรมาเรื่อยๆหลายๆเบอร์จนผมเผลอรับไปเบอร์หนึ่ง สักพักหนึ่งสี่ทุ่มกว่าๆมีผู้หญิงคนหนึ่ง เข้ามา ในซาวน่าที่มีผู้หญิงผู้ชายด้วยผมไม่เอ่ยที่ไหน สุดท้ายผมก็ หลบหลีกไปซาวน่าผมก็เฉยๆแต่งชุดว่ายน้ำมาเลย สวยมากผมก็เฉยๆผมก็ไม่ไม่คุยอยู่แล้วผมผมนั่นอยู่แล้วพอถึงเวลาปุ๊บเข้าอกไอ้หน้าซาวน่าผมก็ธรรมดาเขามาชวนคุย ผมก็ไม่คิดอะไร พอวันที่สองกุมภา เจอกันอีก ผมก็เฉยๆชวนคุยสนิทกันคุยกันให้ให้เบอร์ให้ให้ทุกอย่างมาไลน์ วันที่สามเจอกันผมก็คุย โปรไฟล์ผมอะไรผมมาทุกอย่างเขาก็ดูเสร็จ วันที่สี่ เป็นวันที่ไฮไลท์ วันที่สี่ผมช็อกเลย ซาวน่าแต่ผมไม่โทษน้องเขานะ ประมาณห้าทุ่มกว่าๆนั่งซาวน่ากับน้องสองคน น้องเขาก็ไม่ไม่ทะลึ่งนะครับไม่ไม่ใส่ร้ายน้องเขาเปิด ทรวงอกให้ผมดู แล้วก็เปิดทั้งล่างให้ผมดู ผมก็ช็อก ผมก็หนุ่มโสดนะผมก็ช็อกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ก็มอง เขาดูครับพี่ดูได้ไม่เป็นไร จะจับก็จับได้ผมก็งงผมก็มองผมว่าลูกผู้ชายนะผมก็ไม่ว่าอะไรก็โอเคตามมันไปแต่ก็แค่ นั้นเองพอวันที่ห้าผมก็ช็อกแล้วเขาก็ส่งภาพภาพโป๊ของเขาในห้องน้ำมาให้ผม ผมก็ไม่ไม่คิดอะไรมากผมก็ตื่นเต้นนะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยนึกว่าเอ้ยบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าพอสุดท้ายแล้ววันที่ห้า ไฮไลท์ เขามาเจอผมแล้วเขา ประมาณห้าทุ่มกว่าก็เปิดให้ผมในซาวน่าอบไอน้ำมาให้ผมดูทรวงอกแล้วข้างล่าง สุดท้ายพี่ลองจับดูได้ ผมว่าลูกผู้ชายนะผมก็หนุ่มโสด ไม่มีภรรยานะก็ตื่นเต้นจับว่า ตอนกลับ น้องบอกหนูไม่เอารถมาพี่ ผมไม่แน่ใจว่าน้องเขาวางงานหรือเปล่า พอเสร็จคุยผมก็ไม่โทษน้องเขา ไม่ต้องการให้น้องอับอายหรอกแต่ผมไม่แน่ใจ แล้วเขาก็วันที่ห้าเขาไปกับเขาก็ไปนอนโรงแรมแห่งหนึ่ง ก็ชวนไป เอ่อ ชวนตามผมหน่อยไม่เป็นไร พอเสร็จปุ๊บ ผมด้วยความที่ ผมผมบอกตรงแล้วผมผมโง่มาก เป็นเหยื่อ แล้วผมก็ไปเสร็จปุ๊บ โดนแอบ ถ่ายมือถือให้มือยุกยิกยิกบอกเฮ้ยถ่ายมือถือเหรอ บอกไม่เป็นไรหรอกพี่หนูถ่ายไปดู ผมก็ช็อกเฮ้ยไม่ได้ลบโอ้น่าน่ะพี่น่าน่ะน่ะวันนั้นเขาได้เขาเข็มเฮ้ยไม่ได้นะเขาเขาถ่ายเขาเสร็จหยิบปุ๊บ ผมบอกเฮ้ยลบเลยเขาก็มืออยู่หยิบลบแล้วพี่ลบแล้ว ผมก็ไม่คิดอะไรมาก ออกจากโรงแรม เขาก็แยกไปส่งเหมือนมีคนมารับตรงเซเว่นแห่งหนึ่งใกล้ๆใกล้ๆที่แถวหน้า สุดท้ายผมก็ ลงขับรถไม่แปลกๆเขาแปลกๆพอเสร็จมันรุ่งขึ้นเขาก็พิมพ์ไลน์มาพี่หาเพื่อนพี่มาสิเดี๋ยวมาตื่นเต้นกัน เดี๋ยว swinging กันแล้วจะขอให้หนูถ่ายรูปด้วยถ่ายถ่ายมือถือไว้ไว้เอาไว้ดู หนูชอบตื่นเต้น ผมก็แปลกๆเล้าหรือเล้าหรือจนจนผมดูแล้วมันผิดปกติวิสัยผม ไม่ยอมเอาน้องลูกน้องผมมาเสี่ยงด้วยลูกน้องผมมีอยู่คนแล้วก็มีสนิทกันหลายคนผมเฮ้ยไม่ไม่ใครมาเสี่ยงแล้วผมไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องนี้ผมเฮ้ยไม่เอาไม่ยุ่ง มันก็แปลกๆจนจนเขาเล่าหรือเล่าหรือจนวันที่สิบเอ็ดกุมภาเล่าหรือที่เจอกันสุดท้าย ผมว่ามันมันผิดปกติวิสัยของคนปกติทั่วไป ผมกลัววันนี้ ผมโดนป่วนหลังจากวันนั้นมาหลังจากเกิดเหตุวันที่สิบเอ็ดกุมภาจนเลยมาอีกเจ็ดวัน หลังจากเจ็ดวันวันที่สิบเก้า จนจนหน้าวันเนี้ย โทรป่วนตลอดเลยวันนี้ถึงสาย วันนี้เมื่อคืนก็โทรป่วนผมตีสามผมลืมลืม no silent ไว้ ลืมลืมปิดมือถือแล้วลืมลืม no ไว้เสียงดังเลยประมาณเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งครึ่งตีสามตีห้า โทรเพราะที่ผมเปิดไว้เพราะว่าที่ผมเปิดไว้ไม่เชิงลืมนะฮะเพราะว่าคุณแม่ผมป่วยเข้าโรงพยาบาล ไอซียูผมก็เป็นห่วงว่ามันเกิดเกิดขึ้นกับแม่ผมหรือเปล่าผมก็รอฟังโทรศัพท์ แต่โจรกลุ่มนี้ ผมถ้าคิดไม่ผิดผมคิดว่าน่าจะเป็นโจรกลุ่มนครสวรรค์ นะครับเป็นทนายความเป็นผู้ช่วยสสนะถ้าถ้าถ้าไม่ผิดตัวนะ เดี๋ยวผมจะให้รบกวนผู้กำกับให้เช็คตัวพวกเบอร์มือถือทั้งหมด ผมเชื่อว่าต้องมีเบอร์มันจะมีหน้ามันจะมีเบอร์ชื่อคนนามสกุลมันจะรู้ประมาณร้อยกว่าเบอร์มันต้องมีเชื่อมโยงของกลุ่มนี้ ผมจะเล่นทั้งกลุ่มเลยนะครับแล้วผมจะเอามันออกจากทนายความ เพราะมันรู้กัน มันโกง เหยียบขากัน รู้กันกับฝั่งตรงข้าม นะครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการถึงที่สุดให้ออกจากตัวทนายความและให้ออกจากผู้ช่วยสสให้เล่นการเมืองไม่ได้เลยแล้วก็ออกจากให้ติดคุกกลุ่มนี้กระบวนการกลุ่มนี้นะครับ แล้วผู้หญิงกลุ่มคนเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าน้องเขาเกี่ยวข้องหรือเปล่าผมก็ไม่ยังไม่แจ้งความเขาหลักฐานเขา แต่ถ้าคลิปผมไม่เปิดเผยเมื่อไหร่พรบคอมพิวเตอร์และอาจข้อหาอื่นอาจจะโดนเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้ผมจะแจ้งไว้เป็นหลักฐานก่อน เพื่อป้องกันตัวเอง เมื่อคืนผมก็คิดหนักเหมือนกัน ว่าผมจะออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ดีไหม เพราะว่าถ้าคลิปออกไปหลังจากนี้ไปถ้าผมออกไม่ออกมาเปิดเผยหรือไม่ออกมาแจ้งความ แล้วผมออกมาที่หลังมันเป็นการแก้ตัว ผมจะเสียหายเยอะ ผมโชคดีนะครับที่ผมมีสติผมอาจจะโง่บางช่วงแต่ผมไม่แน่ใจว่าน้องที่อะไรอยู่แต่ผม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 ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่กลุ่มเดียวกับกระบวนการนครสวรรค์นี้หรือเปล่าหรืออยู่คนละนอกกลุ่มหรือเปล่าแต่ระหว่างที่เจอน้องเขาสิบกว่าวันที่ผ่านมาไม่มีกลุ่มนี้โทรมาป่วนผมเลย แต่หลังจากน้องเขาหายไป มีโทรมาป่วนเลย ผมไม่รู้ว่าขบวนการแก๊งเดียวกันหรือเปล่าแต่ผมแจ้งความเป็นหลักฐานไว้เพื่อป้องกันตัวผมเองเพราะเผื่อคลิปออกมาหลุดมาน่ากลัว เพราะเสียหายเยอะผมเสียหายเยอะแล้วก็มันมีการ โดยที่ไม่สมควร แต่ไม่รู้ลบหรือเปล่าแล้วไม่รู้จะกระบวนการเก็บไว้เพื่ออะไรแต่ผมไม่เขาบอกกระบวนการลบแล้วผมไม่แน่ใจแต่ผมจะเล่นงานกลุ่มกลุ่มที่แกล้งผม ผมไม่ทนายความช่วยประชาชน เยอะพอสมควรคดีร้ายๆคดีดังๆหรือไม่ดังแล้วแต่ผมช่วยคนแต่ ถ้าผมวันนี้ผมช่วยตัวเองไม่ได้ ผมไม่ต้องช่วยเหลือใครแล้วครับ ผมพร้อมพร้อมที่จะรบกับคนกลุ่มขบวนการโจรโจรน่ะเกลียดผมไม่ต้องกลัวผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับแต่น้องผู้หญิงคนนี้ผมจะไม่ไม่เปิดเผยชื่อเขาไม่เปิดเผยหน้าเขาแต่ผมเช็คหมดแล้วเช็คเขาหมดแล้วไทม์ไลน์อะไรบ้างนะครับแต่ ผมก็จะป้องกันตัวเฉยๆแค่นี้เอง แต่ผมก็ไปพลาดท่าที่ที่ ไปมีคลิปกับเขา โดนแอบอัดอะแล้วตอนหลังก็ แล้วก็ ผมก็พี่ลบลบผมก็เชื่อใจเขาแต่ว่า
ค่ะ
เขาส่งมาแล้วครับ
พี่คะอะไรที่ทำให้พี่แบบ ไปสงสัยกลุ่มนครสวรรค์ที่ไปขัดขาขัดแข้งอะไรเขายังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับครับ ครับ เดิมทีนะครับผมผมเรียนด้วยความเคารพเดิมทีอ่ะผมก็งง เพราะผมทำคดีเยอะมากณณเวลานั้นมีประมาณสามคดี ที่ใหญ่ๆนะฮะคดีนครสวรรค์ คดีแรงๆก็คดี คดีไกด์จีน ไกด์จีนที่ที่ปลอมแปลงเอกสารเอกสารปลอมแล้วก็กลุ่มใหญ่แล้วก็คดีคดีหนึ่งแฟรนไชส์แฟรนไชส์ขนส่ง สามเรื่องนี้ที่ที่ผมผมว่าน่าน่าจะเป็นเป็นไฮไลท์คดีใหญ่สุดท้ายแล้วที่ผมมาคิดว่าเป็นคดีของนครสวรรค์เพราะว่า มีคนคนหนึ่งลูกความผมโทรมาหาผมตอนเจ็ดโมงเช้าเขาไม่เคยโทรมาเขาโทรมาหาผมบอกว่าพี่ผมโดนตรวจ จากกลุ่มนครสวรรค์กลุ่มผู้ช่วยสสกลุ่มทนายความไอ้ที่ไม่ให้ทนายความจริงฮะไม่เกนะแต่ทำงานห่วยแตกคดีแพ่งเขียนได้สอง สองบรรทัดครึ่ง แล้วเขา ไปนั่นดันดันไปไปเสร็จหมดทั้งที่เขาซื้อขายกันแต่จ่ายหมดแล้วหรือบางทีไม่ซื้อแต่ไปไปไปเสร็จสองบรรทัดครึ่งไม่เคยมีคดีแพ่งที่ไหนแล้วก็วันยื่นคำให้การก็เลยวันนัดไม่ยื่นเขา ผิดนะผิดมารยาทนะครับแล้ว รู้กัน กับฝ่ายตรงข้าม เป็นขบวนการที่ บ่อนทอนทนายความ เรื่องนี้จะร้องสภานะครับตอนแรกผมก็จะไม่ยุ่งแล้ว แต่มาทำอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาผู้เสียหายไปร้องกับพี่วิเชียรนายกสภาเพราะว่า คนกลุ่มนี้ต้องให้ออกจากทนายความเลือบลิ้นทนายความ ไม่สมควรให้อยู่ และยิ่งอยู่ในแวดวงการเมืองด้วยไม่ควรให้อยู่นะครับผมถือว่าเป็นวงการที่บางคนสกปรก เรื่องเหยียบเท้ากันอ่ะผมไม่อยากให้ทนายที่ไหนก็แต่มาเหยียบเท้ากันรู้กันอะไรกันผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับอยากอยากจะให้ดูดูเรื่องคุณธรรมเป็นหลักนะครับเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีคุณธรรมนะครับแล้วเรื่องนี้ผมเลยมาแจ้งผมอายไหมเมื่อคืนผมคิดหนักเหมือนกันแต่เป็นอุทาหรณ์ ผมกล้าตัวเองเข้ามาเผชิญผมไม่อยากดังเพราะชีวิตผมดังอยู่แล้วผมเขียนตำราเขียนหนังสือสองห้าสี่ห้าแต่ผมต้องการให้เป็นวิทยาทานเป็นตัวผมอุทาหรณ์ว่าผู้ชายระวังด้วยไปเที่ยวออกกำลังกายสาธารณะไปเที่ยวฟิตเนสหรือไปเที่ยวซาวน่าให้ระวัง บุคคลเหล่านี้ที่แอบถ่ายท่านในท่านท่านอาจจะเสียหลักได้ผมเลยเอาตัวเองออกมาเพื่อ ผมไม่มีอะไรเสียหายเพราะว่าผมไม่มีลูกมีเมียผมโสดแล้วผมไม่เคยผมไม่ข่มขืนเขาโดยแต่โดยที่เรื่องนี้เป็นเรื่องอุทาหรณ์ที่ผมโดนกระทำ โดนกระทำโดยที่แอบถ่ายคลิปผมกลัวว่าคลิปนั้นออกไปเปิดเผยข้างหน้าผมจะเสียหายมากกว่านี้ผมไม่มีโอกาสไปแก้ตัวที่อื่นผมเลยนะวันนี้อย่างน้อยมันมีไทม์ไลน์อยู่ผมว่าอย่างน้อยวันหน้าวันหลังผมก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้ได้แต่ผมมีไทม์ไลน์ลึกกว่านั้นอีก นะครับแต่วันนี้ผมมาแจ้งเขาเพื่อเป็นหลักฐานไว้ก่อนแต่เรื่องกลุ่มนี้ผมต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดเดี๋ยวผมจะไปสภาทนายความต่อเพราะว่าตอนแรกผมจะหยุดละ ไม่หยุดถ้าทำผมงี้ผมไม่หยุดเดี๋ยวผมจะเล่นให้ถึงที่สุดเลยฮะนะครับและเจอผมครับ
โอเค
ครับ ขอบคุณมากครับไม่ออก
อืม
คือคือมันแปลกออกตังค์ให้ยังไม่เอาเลย
อืม บอกพี่จะออกตังค์อะไรให้เขา
ค่าซาวน่าเนี่ย
อืม
แปลก
ไม่เอาด้วย ถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามาหาเงินเรา
เออ
จริง ไปทางไหน
ให้ให้ตังค์ยังไม่เอาเลย
อืม อืม
คือคือมันแปลกออกตังค์ให้ยังไม่เอาเลย
อืม บอกพี่จะออกตังค์อะไรให้เขา
ค่าซาวน่าเนี่ย
อืม
แปลก
ไม่เอาด้วย ถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามาหาเงินเรา
เออ
จริง ไปทางไหน
ให้ให้ตังค์ยังไม่เอาเลย
อืม
แต่เบอร์ผมสามารถล็อกได้เนี่ย พวกนี้ผมล็อกได้หมดเลยนะ เบอร์พวกนี้ผมล็อกได้หมดผมรู้ชื่อเลยนะ สี เดี๋ยวหุ้งฮึ้งอะไรเนี่ยพวกนี้เบอร์เบอร์ของพวกมันหมดอะ ครับ คือเรื่องนี้มันมี story มาที่สำคัญที่สุดตอนแรกผมจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้ไงผมมองว่าถ้าไม่เปิดเผยอันตรายผมไง เพราะผู้หญิงมันแปลกๆผมว่ามันแปลกๆ
อยู่ๆมาเดินมาให้จับนม
เข้ามาก็ผมไม่พูดเราพูดบ้างโทรกวนบ้างอะไรบ้างเมื่อวานคือผมได้เสียแล้วตีสามตีห้าครึ่งเงี้ยผมก็ต้องรับรับโทรศัพท์เพราะว่าทางโรงพยาบาลโทรมาหรือเปล่า มันก็มาอาศัยจังหวะนี้ด้วยแล้วแล้วมันมี story คือมันมีผู้หญิงเข้ามาผมก็ห่วงห่วงว่ามันส่งมากันหรือเปล่าแล้วระหว่างนี้สิบเอ็ดวันที่ผู้หญิงมาอยู่กับผมนี่มัน ไม่โทรกวนผมเลย